สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Stardew นะครับผมเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยผมจะตั้งว่าผมจะเอาชื่อที่มันเป็นแนวแบบชาวแบบยุโรปนะเอาง่ายคือไม่มีชื่อนี้ในไทยอ่ะก็เลยตั้งชื่อว่า ริคาโดนะฮะชื่อฟาร์มเนี่ย อียานะฮะ สิ่งที่ชอบเหรอ เอาเป็น แมวไปนะฮะเสื้อเอาเป็น สีดำ ต้องดำฮะต้องสีดำเท่านั้น ไว้นี่แล้วกันมันคืออะไรไม่รู้แหละผมเอาไปก่อน นะ มันเท่ดี ส่วนฟาร์มเราเป็น เอาอันนี้ฮะ อินดี้ และนี่สำหรับหลานพิเศษของปู่ครับ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ แต่ก่อนหลานรักอย่าเพิ่งเปิดมาตอนนี้อดทนไปก่อนเอาละฟังให้ดีนะหลาน มันจะมีวันหนึ่งที่หลานรู้สึกท้อแท้เกี่ยวกับโลกสมัยใหม่ไซเบอร์พัง เหรอ จิตใจของหลาน จะจิตจาง และกลายเป็นความว่างเปล่าก็คือมึงเบื่อแหละ เมื่อถึงเวลานั้นหลานรักหลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้ ตอนนี้ให้ปู่พักก่อนเถอะนะ ปู่ตาย หรือเปล่าวะหรือที่นอนเฉยๆ หรือว่าตายวะ ไม่รู้ เฮ้ย วูดดี้ คาวบอยหลอก นี่คือเรา นี่มันเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ยถึงริคาโดหลานรักหากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่แสดงว่าหลานอาจจะอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับปู่สมัยก่อนปู่ไม่เคยมองเห็น ถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคือการเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติดังนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกอย่างและย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริงปู่ได้ทำพินัยกรรมสำหรับที่สถานที่แห่งนี้แล้วเป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ฟาร์มอียะตั้งอยู่ณสตาร์ดิวบริเวณชายหาดตอนใต้ที่นั่นเป็นสถานที่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลานนี่เป็น ของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่และตอนนี้ มันเป็นของหลานปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่วงตระกูล ขอให้หลานชายตัวน้อยๆของปู่โชคดีรักและคิดถึงจากปู่ ปลอถ้าเลวิสยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ สรุปปู่ตายไหมวะ สวัสดีจะใช้ริคาโดหรือเปล่าจ๊ะใช่ครับฉันชื่อโรบินนะ มีช่างไม้ประจำหมู่บ้านนี้นายกเทศมนตรีเลวิสให้พาเธอไปส่งที่บ้านตอนนี้เขาคงรอเธออยู่ที่นั่นแล้วหยิบของแล้วไปกันเถอะ ฟาร์มเธออยู่ด้านขวานี่เองเดินตามฉันมาแล้วกันนะ <coughs> นี่รับฉันชื่อเลวิสเป็นนายกเทศมนตรีของ พิลิแกนแห่งนี้รู้ไหมว่าทุกคนต่างพูดถึงแต่เรื่องของเธอ ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนย้ายเข้ามาบ่อยๆนักหรอก มันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ทีเดียวเลยล่ะ พรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจในเมืองแล้วก็แนะนำตัวซะหน่อย พวกชาวเมืองที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะ ถ้าใครอยากได้ mod ภาษาไทยกับ mod ตัวละครที่ผมมีเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะฮะ เราได้อะไรมาเราได้ Punish Seed มานะ <coughs> เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์มาให้ นะ สำหรับใครที่อยากได้ Stardew Valley มีขายใน Steam นะครับผม ใครอยากเล่นก็ไปซื้อกันได้นะ3 4 5นะฮะ15ครบแล้ว15โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ ไปสำรวจดูข้างนอกแล้วกันนะ โอ้ มันคือดัฟโฟดิลดอกไม้ท้องถิ่นประจำฤดูใบไม้ผลิเป็นของขวัญชั้นดีมันให้ใครได้บ้างวะ สวัสดีฉันชื่อกัสเอ้า กัสนี่ ก็ต้องถือดาบใหญ่ๆไม่ใช่เหรอก็ช่างมาเถอะ เฮ้นายคือริคาโดเจ้าของฟาร์มคนใหม่สินะฉันชื่อปีแอร์เป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ที่นี่นะ ถ้าเธอกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาที่ร้านของฉันได้เลยฉันจะซื้อผลผลิตของเธอในราคาที่ดีทีเดียวรัฐมนตรีเลวิสบอกว่าจะเพิ่งมาที่นี่ฉันชื่อมานีนะ โอ้สวัสดีฉันเพนนีทำไมอ่ะให้ของขวัญขอบคุณจ้ามาดูดีจังเลย เอ๊ะ เธอมาเด็กใหม่นี่นาใช่หรือเปล่าใช่ คงเบื่อสิที่จะต้องเจอกับคนพวกนี้นะ <laughs> แต่ชื่อจอร์จไงก็ตามออกไปซะเหอะเป็นกันเอง สวัสดีคุณโอเบริคาโดเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ฉันชื่อแคโรไลน์ อ๋อจริงด้วยฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคนย้ายเข้ามาอยู่ที่ฟาร์มเก่าๆนั่น ผมเองแหละ <coughs> โอ้ฉันสามารถอ่าน ได้จากสีหน้าของเธอเธอรู้สึกรักเมืองเพลิแกน ถ้าจะอยาก อะไรในช่วงเย็นลองแวะไปที่ซาลูนสิฉันทำงานอยู่ที่นั่น อ่ะคนแปลกหน้าผมชื่อวินเซนต์ครับ คุณแม่บอกผมว่าห้ามคุยคนแปลกหน้า แต่ว่าคุณน่าจะไม่เป็นไร ผมอยากรู้จักกับแม่ของคุณเหลือเกินผมจะให้แม่งหลายๆคนเลย เอาความแม่เราคนนะใช่ผมจะให้หลายคนเลย มันสุดเจ๋งอยู่แล้ว ผมคิดว่าจะแก้ปัญหาได้เร็วนี้คุณหากพบวัสดุโบราณหรือแร่ธาตุต่างๆกรุณาไปแจ้งให้ทางเราทราบได้ไหมครับ โอเคครับ คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเหรอ ใช่ไหมเขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าหรือเขาเป็นแค่ บรรดาลักษ์ เฮ้ย ผมไม่รู้จักคุณมาคุยกับผมทำไม ขอโทษครับ22แล้วนะ นี่คนวะ23 24 25 26 27 28โลคน ว่าน่าจะแป๊บเดียวละมั้ง เอาล่ะผมต้องขอจบวันที่1ไว้ตอนนั้นก่อน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ